โอ้ขอโทษ สวัสดีครับนี่เฮาก็จะไปตึกปลานะครับนี่ กำลังเดินทางครับผม เรื่องหุ่น ไปครับผมมื้อนี้สิมานบ่ครับมื้อนี้รอมื้อนี้สิมานบ่ อันมานแดดเป็นแดดเลยครับ ลุยอย่างเดียว โอ้ขึ้นมาแล้วครับนี่โอ้โห ปลากดใส่งามตัวนี้เอ้าโอ้ยแน่ผม ตัวแรกตัวแรกครับตัวแรกแหกมัน
ขาว เหลืองนะครับ
โอ้ขึ้นมาอีกแล้วครับนี่โอ้ยบ่ได้เบิ่งตอนไทยครับบางอย่างนี่มีคนไทยให้แต่ปลาสวายครับงามเลยนี่อุ้ยพี่น้องเอ้ย แก้ว <laughs> เอาครับเอามาแล้วครับนี่แต้มสองครับ โอ้ครับใส่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับนี่ นะครับเดี๋ยว นี่ครับใส่เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับบาดดึงบางอย่างนี่บ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าโทรศัพท์อยู่น้ำผมนะครับประยุมน้อง อ่ะโอเคครับผม สู่ต่อไปอีกครับขึ้นมาอีกแล้วครับผม ครับใส่งามๆครับบางแน่นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ใส่งามๆนะครับยังไงด้วยครับนี่ทำไมไกลทำไมไกลมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับปลากดใส่งามนะครับอ้าวโอเคครับดึงไปเลยครับผม เอาครับเอาอีกแล้ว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  เย้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วโอ้ยครับประจำครับเนี่ย
สายหาครับ
สายห้าครับเนี่ย เอาครับรุ่นต่อไปโอ้ยสบายใหญ่เลยครับเนี่ยผ่านพอท่องครับพอท่องเฮา
ปลาหูหมาปลาหูหมา
โอ้ปลาผู้มาดนะครับเพิ่นว่าโอ้นะครับมานเลยครับนี่เอา
ดำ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 นี่จุดดำดำปลาหู
นะครับนี่มานำกันมื้อนี้เพิ่นมานเลยครับนี่เอานะครับ แก้วเพิ่นว่าแก้วครับแก้วบ่
แก้วแก้วแก้ว
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเป็นไดเป็นได
เอาแล้ว
โอ้ สายนี่สายเป็นเนียครับนี่ สองเทื่อเลยครับสายเป็นเนีย สุดยอดสุดยอดสายเป็นเนียนี่ สุดยอดสุดยอด
มันเป็นเพียง ดักลงอีกปลายมัน
มันเป็นเพียง มันเป็นอะไรก่อนสายเป็นเนียหรือสายอาหารป่า ครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตอนกระปอยมาหึง เอาแล้วอุ้ย ใหญ่กันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนั่งตาตึงหึง สายนี่สายตอดกระปอยนี่ครับนี่ เอาโอเคครับผมปลดกันบาทนี่อุ้ยสายมันสายมันตะกี้เป็นสายดึงเบ็ด อุ้ย นะครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยอีกแล้วครับนี่โอ้เรียบร้อยเลยครับนี่แต้มสองเพิ่นครับนี่ครับนี่ โอ้ตะกี้สายเปลี่ยนเหยื่อ เอาโอเคครับผมเอาละครับพี่น้องโอ้ยบางอย่างนี่ว่าจะดึงขึ้นมาซื่อๆครับ ถือซ้ำบางแน่นี่ปุ้ยครับงามงามพี่น้องงามๆเลยครับนี่อ่ะนะครับวันนี้ทั่วมันนะครับเพราะว่ามีแต่ปลายังเกาะ ปลายางครับปลายางนี่ครับปลายางมีตัวใหญ่นะครับ นี่ครับนี่ปลายางเอาโอเคครับผมปลดกันบาทนี่
ย่างขึ้น
นะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับ เราก็สิได้กลับนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ การมาตึกปลาวันนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ เราสิได้แต่ปลาหนัง พวกปลาหนังนะครับ วันนี้สิบ่ได้พวกปลาเก็ดบ่ค่อยมีนะครับ สิได้ปลากดกับไอ้ปลา เขาเอิ้นหยังก็ เอิ้นว่าปลายางเนาะ ได้ปลากดกับปลายางครับมื้อนี้นะครับ ก็มีไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ นอกก็เป็นไซส์ประมาณขีด 2 ขีดนะครับ ก็พอดีครับมื้อนี้ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ ก็พอได้อยู่ อ่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกคนที่ติดตามนะครับ ช่องครูชายแดนพาเพลินนะครับ ฝากติดตามนำนะครับเด้อ สวัสดีครับ วันนี้ผลงานมื้อนี้ โอ้ยครับพี่น้อง นี่หมานเลยครับมื้อนี้ นี่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ ไซส์งามๆเลยครับ ตัวนี้ประมาณ 6 ขีดครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นพวกปลาน้อยเฮานะครับ นี่ครับนี่ อ่ะ เอาครับ นี่ก็หมานอยู่จักหน่อยอยู่ครับมื้อนี้นะครับ 2 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะครับมื้อนี้ อ่ะ โอเคครับผม ฝากติดตามนะครับเด้อ ครูชายแดนพาเพลินครับผม สวัสดีครับ